ลักษณะร่วมกันของไร่1 2 3ไปอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งดังๆทั่วประเทศ อ๋อนี่ฝึกการออกเสียงด้วย ลักษณะร่วมกันของไร่ แต่บางคนมันก็สะดิ้งมากของไร่อย่างเงี้ยก็เกินไป ก็เขียนเลยทีเนี้ย มีข้อบังคับในเรื่องสัมผัสและการเลือกเฟ้นถ้อยคำอย่างประณีต ไพเราะ แต่งติดต่อหลายวรรคกระทั่งจบเรื่อง ถ้าแต่งไม่จบเรื่องเธอจะแต่งไปทำไม มันก็ต้องแต่งให้จบเรื่อง มาเขียนไปสิ เธอเคยคิดจะเขียนบ้างไหม จบเลยใช่ไหม ทีนี้เรามาดูผังก่อนที่เธอจะเขียนไร่สุภาพหรือไร่อะไรให้ได้นะฮะ แต่ละวรรคมีอยู่5 คำ เอ๊ะ ที่จริง ให้เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันทำไมจริงจำคำแน่อยู่อะ เปลี่ยนคำว่าแน่น่ะเป็นแม่ เอ๊ะ ใครมันอยู่ฝ่ายเทคนิคก็ให้เปลี่ยนแล้วทำไมมันยังโผล่ขึ้นของเก่ามาอีก อ่ะ แน่เป็นแม่ นี่แสดงว่า ไม่ได้เซฟเอาไว้ นะครูณรงค์ฤทธิ์เลยบ่นออกอากาศ ลูกเอ๋ยจงฟังคำเงี่ยโสดจำคำแม่ ไอ้โสดเนี่ยครับพี่แล้วว่าโสดนี่ต่อเต่าครับโสดจำคำแม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะ ให้เปลี่ยนแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนนะ ทำไมเปลี่ยนสิโสดอ่ะโสดไม่ใช่โสดดอเด็กต่อเต่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เซฟ เดี๋ยวเธอดูนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนจะขึ้นเอาไล่ไปเนี่ย ไหนอย่าง เปิดไปดูสิ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่ อันนี้ก็เปลี่ยนไปก่อน ดูสิ อันนี้ได้ใช่ไหม
ยืนฟ้าเวิ้ง
ฝา สระอา กลับมาที่เดิม ฟังครับ ขอบคุณ นักเรียนดูนะ แต่ละวรรคมีอยู่ห้าคำ ห้าคำห้าคำห้าคำนี่คือร่ายสุภาพ ง่าย และคำสุดท้ายก็ไป คล้องจองหรือสัมผัส กับคำที่หนึ่งที่สองที่สามก็ได้ ในวรรคต่อไป เขาก็ส่งกันไปอย่างเงี้ยและคำสุดท้ายของวรรคต่อไปก็ไปสัมผัสคำที่หนึ่งที่สองที่สามต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปจนจบ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นลูกเอ๋ยจงฟังคำ เงี่ยโสดจำเห็นไหมเงี่ยโสดจำนี่เป็นสัมผัสคำที่สาม คำไอ้คำนั้นมันเป็นคำคล้องจองเป็นสัมผัสในเข้ามาเฉยๆไม่ใช่นั้น นะไม่ใช่คำที่บังคับสัมผัส แม่ แม่นี่เป็นสัมผัสคำว่าแสกลายเป็นคำที่สองใช่หรือเปล่า นะลูกเอ๋ยจงฟังคำเงี่ยโสดจำคำแม่อย่าแส่สู่เรื่อง ราว ถ้านักเรียนดูไอ้สัมผัสสระกับสัมผัสอักษรคือยังไงสัมผัสสระก็เช่นคำจำคำแต่ถ้าหากว่าสัมผัสพยัญชนะก็เช่นแส่สู่ แส่สู่นี่พยัญชนะ เรื่องราวเนี่ยเขาเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะคือพยัญชนะเดียวกัน ต่อไปครับ ไร่สุภาพ มีข้อกำหนดใช้คำสุภาพ อันนี้ต้องทั้งจำทั้งเข้าใจ ทำไม เธอเห็นหน้าครูแล้วเธอง่วงนอน นี่มันเห็นหน้าครูเป็นยาง่วงนอนหาวนอน แล้วเธอก็ฝันทีนี้ก็ฝันว่าไล่งูไม่ทัน ไร่สุภาพ มีข้อกำหนดใช้คำสุภาพ ไอ้คำว่าคำสุภาพในบทประพันธ์นี่คือยังไงในคำฟังยังไงอันเนี้ยเธอต้องจำและทำความเข้าใจหมายถึงคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำสัมผัสระหว่างวรรคถ้าเป็นคำสุภาพ ต้องสัมผัสคำสุภาพด้วยกัน อันนี้ยิ่งต้องทำความเข้าใจเอาไว้ ไปสักหน่อย คำสัมผัสระหว่างวรรคถ้าเป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์ต้องสัมผัสด้วยคำที่มีรูปวรรณยุกต์ อันนี้ทั้งจำทั้งทำความเข้าใจ ไม่นิยมสัมผัสด้วยคำที่ต่างกัน และจบบทด้วยโครงสองสุภาพ มีข้อแม้ ร่ายสุภาพเนี่ยครับตอนจบต้องจบด้วยโครงสองสุภาพ โครงสองสุภาพเป็นฉันใดเดี๋ยวจะเอามาให้รู้ แล้วก็จะเขียนผังให้ด้วย อันนี้ล้วนแต่จำอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำความเข้าใจด้วย ไร่สุภาพเนี่ย ก็ไร่ทุกไร่นะครับหรือว่า คำไร้กรองทุกประเภทน่ะมันสัมผัสกันด้วยคำสุภาพคำสุภาพในบทไร้กรองหมายถึงคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับแต่เสียงวรรณยุกต์เราไม่ว่ากัน ขอแค่รูปวรรณยุกต์อ่ะ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์เราถือว่าเป็นคำสุภาพแต่จริงๆแล้ว มันจะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีมันก็ยังมีเสียงของวรรณยุกต์อยู่ใช่หรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้น อย่างคำว่าขาเนี่ย ขออาขาเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนี่อ้าวขา ไหนกล้องจับมาเขาดูสิขารู้จักไหมขา เคยมีขา ขาก็คือเท้าเนี่ย ขาเนี่ยมีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มีแต่เสียงวรรณยุกต์คืออะไร จัตวา ถ้าใครบอกว่าไอ้ขานี่คือเสียงเอกนี่ ก็พูดได้คำเดียว นั่นเองอันนี้คือ ขออาขา จัตวาไหม ขานี่จัตวาไหม เธอไปเทียบกับเสียงคำว่ากา กา เห็นไหม กาขา ไร่สุภาพจบด้วยอะไรครับ ตอนจบบทนี้จบด้วยอะไรครับ ดังๆสิ1 2 3อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้ง อีกกระตีดหนึ่ง ก็สติ้งเลยเสียงยังกระยุงทะเลาะกันเอาอีกมา1 2 3โครง ออกเสียงใหม่โครง หนึ่งครั้ง โครงสองสุภาพม.5 แล้วมันต้องออกเสียงให้ถูก โครงสองสุภาพนี่ตัวอย่างบทตัวอย่าง โครงสองเป็นอย่างนี้แสดงแก่กุลบุตรชี้ เช่นให้อ่านว่าเลบงหรือละเบง จะยุ่งอะไร วายวายจะอ่านว่าเลบงหรือละเบง ไม่ละเบงก็เลบง ไม่เลบงก็ละเบง ไม่บอกนะให้ไปเปิดหนังสือเขียนคำอ่านมาให้ถูกต้อง วันจันทร์หน้าเอาคำอ่านโครงบทนี้มาให้ถูกต้อง และผัง แต่ว่าผังวันนี้จะให้ไปแต่ไปเขียนคำอ่านมาให้ถูกต้อง ตรงที่เลบงหรือละเบง และเขียนความหมายมาด้วยคำว่าเลบงหรือละเบงมันคือยังไงอ่านจริงๆคืออ่านยังไงถ้าบอกเธอไม่จำถ้าเธอจำคือต้องไม่บอก ไปเขียนมานะ ไม่เขียนมาเนี่ย เดี๋ยวให้คำว่า เราอ่านพร้อมกันสิ1 2 3ชักไม่กล้าอ่านนะตอนสุดท้ายว่าไม่รู้มันละเบงหรือเลบง ในวันจันทร์ในชั่วโมงเรียนเนี่ยทุกห้องเรียนนะห้องไหนก็ตามมาออกอากาศต้องพร้อมที่จะเฉลยว่าอ่านยังไง จำได้ไหม ในชีวิตเธอเคยคิดจะจำไหม แบบนา ทั่วประเทศนะครับ ทีนี้เราก็มาดูผัง โครงสองสุภาพคือยังไง เขียนไว้ครับเขียนไว้ ทีนี้หมอมาถึงผังว่ายังไง นี่ผังเธอเขียนไป โครงสองสุภาพมี14คำบังคับเอกโทยังไง และ สุดท้ายในวงเล็บสองคำนั่นคือยังไงอย่างคำว่าแบบนา เดี๋ยวเธอก็บอกว่าทำไมไม่บอกว่าแบบสวนทำไมแบบนา โครงสองสุภาพมีกี่คำครับ14คำสองวรรคต้นๆนะ5วรรคละ5เขาเรียกว่าบาทแรกบาทสุดท้ายเนี่ยก็5ก็4คำแล้วก็เขาส่งยังไงอ่ะก็ โครงสองเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เอกโท แสดงแดงเป็นคำเอก แก กุลบุตรชี้ เช่นให้ คำสุดท้ายไม่รู้จะอ่านเลบงหรือละเบง แล้วก็แบบนา แบบนานะ ในวงเล็บเธอไม่ต้องมาเถียงว่าทำไมแบบสวนอยู่ไหนมีแต่แบบนา แบบไร่แบบนา แบบนา คำว่าแบบนาเป็นคำอะไรครับไปเขียนมาด้วยเขาเรียกว่าคำอุทานหรือคำสร้อย คำสร้อยคือยังไง สร้อยกี่บาท2 บาท3 บาททองหนักเท่าไหร่ ไปกันใหญ่เลย สร้อยอุทาน เขาเรียกคำอุทานหรือคำสร้อย ทำไมถึงไปสร้อย เสริมบท เสริมไปทำไม ให้ข้อความมันอุดมสมบูรณ์เต็ม ไม่เหลือ เรียบร้อย เน้น ชัดเจน ต่อไปครับ เขียนเสร็จแล้วยังผัง โครงสองสุภาพบทที่1มี3วรรควรรคที่1และที่2มีวรรคละ5คำวรรคที่3มี4คำ รวม3วรรค14คำอีก2คำสุดท้ายเป็นคำสร้อย เห็นไหม จะมีหรือไม่มี ก็แล้วแต่คนแต่ง เช่นถ้าครูณรงค์ฤทธิ์แต่งก็เป็นเรื่องของครูณรงค์ฤทธิ์คนอื่นไม่เกี่ยว อันนี้จำเสร็จแล้วก็ต้องไปทำความเข้าใจ ชั่วโมงนี้เธอต้องแต่งร่ายให้เป็น ร่ายสุภาพ จดทันนะครับ นี่ยกตัวอย่างร่ายสุภาพ ไหนอ่านพร้อมกันดูสิ1 2 3เห็นพนาสนสี ปลุกฤดีพิรม เพลินใจชมรุกขชาติ งามประหลาดยิ่งล้ำ ไกวกิ่งโยนโยกย้ำ หน้าจ้องมองดูเพลินนา